จากที่โฮยะชนะก็ได้ไปเผาธงตามที่เดิมพันเอาไว้ ครั้งที่ 5 หลังจากที่โฮยะได้เป็นหัวหน้าของแบ็กเอาท์ก็ได้ทำงานแทนดันจิ โดยการฟื้นฟูและสร้างสวนสนุกใหม่ด้วยความที่โฮยะนั้นรู้สึกผิดต่อเพื่อนๆในสวนสนุกมากไม่รู้จะทำอย่างไงดี ทางยูยูก็ได้ชวนโฮยะนั้นมาเล่นแวนการ์ดที่สวนสนุกการแข่งขันครั้งนี้เลยทำให้โฮยะนั้นรู้คำตอบว่าตัวเองนั้นกำลังต้องการอะไรทำอะไรผ่านการต่อสู้กับยูยูการต่อสู้ครั้งนี้เป็นการหาคำตอบต่างๆ มากมายว่าทำไมดันจิถึงเลือกโฮยะเป็นหัวหน้า และเป็นการต่อสู้ที่สนุกมากถึงยูยูจะแพ้ก็ตาม ครั้งที่ 6 เป็นการต่อสู้ระหว่างมิเลและยูยูที่ทั้งสองฝ่ายเข้าใจผิดที่มิเลเข้าใจว่าทีมแบ็กเอาท์เป็นทีมวายร้ายและยูยูเข้าใจว่าทีมเดเบตเป็นทีมเห่าคงทำร้ายทีมอื่นเลยทำให้หัวหน้าทั้งสองฝ่ายต้องตัดสินกันด้วยการ์ดไฟท์แวนการ์ดว่าใครนั้นจะเป็นฝ่ายที่ถูกต้องการต่อสู้นี้เต็มไปด้วยความไม่เข้าใจกันยูยูต้องการสนิทกับมิเลผ่านการเล่นการ์ดส่วนมิเลต้องการมีเพื่อนใหม่ แต่ด้วยการที่มิเลนั้นมองไม่เห็นทำให้คิดไปต่างๆ นานาว่าโดนหัวเราะบ้างแหละไม่ชอบบ้างแหละทำให้มิเลนั้นเอาจริงใส่ยูยูจนชนะไปแล้วบอกยูยูไปว่าไอ้ควาย